อีกอีกอีก
แล้วรอก่อน เดี๋ยวรถพี่ก็จะออกรอตรงนี้รอตรงโคมไฟนี่
อีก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  อีกอีกพอ
ก่อน
เต็มเลยนะ
จ้า ลงไม่ใช่ ฝั่งนี้ได้ค่ะ
ด้วย ส่งนี้ อะไรนะ บิ๊ก ยุไหร่นะ
ไว้ตรงนี้พี่กุ้ง
เก้า
แก้มนะคะ หนูเป็นตัวแทนของพี่พี่เพื่อนๆจากบ้านคำเรียนนะคะ วันนี้หนูขอบคุณ จากคุณมนโฮมนะคะ ที่มาถ่ายรูปกับพวกหนูในวันนี้นะคะขอให้พวกพี่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้ามีโอกาสจะมาเยี่ยมพวกหนูได้อีกนะคะขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากลูก
ขึ้นไปขึ้น
โอเคค่ะ ทุกท่านคะเดี๋ยวขอกล้องนี้ก่อนนะคะ เด็กๆ มองกล้องสองสาม โอเคหนึ่งสองสามชี้
ชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธานะคะ พร้อมทีมงานนะคะ วันนี้เราได้ไปมอบเออของอุปโภคบริโภคนะคะข้าวของเครื่องใช้นะคะ เสื้อผ้า แล้วก็ของจำเป็นต่างๆนะคะ เช่นน้ำดื่มแล้วก็ขนมนะคะ ไปมอบให้เด็กๆที่มูลนิธิคาเมเลียนนะคะ ก็วันนี้เราก็ทุกคนอิ่มบุญอิ่มใจกันทุกคนค่ะ